อันนี้ก็น้ำใสนะ น้ำใสมากเลย
ใช่ใสมาก
ช่วงนี้น้ำใส ก็อยากให้เพื่อนๆมาในช่วงเนี้ย ช่วงเดือน
พฤศจิกา
พฤศจิกาธันวา
ใช่ ทุกที่น้ำจะใสหมดเลย
น้ำใส อืมดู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 น้ำดูน้ำดูน้ำทุกคน
โอ้ยปวดร้อน
ทุกคนดูน้ำอือหือ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่หาดเทียน เกาะล้านวันนี้เรามาเที่ยวพักผ่อนกันเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูน้ำทะเลใสๆสวยๆกันดูดิ อะไรระหว่างทางที่จะไปหาดเทียนนะ มาเยอะมากเลยอะ
น้ำใสจริงนะเนี่ย
เฮ้ยดูดิ โอ้โห ใสจนเห็นปลาเลยอะ
น้ำใสมาก ที่เกาะล้านนะครับ
ตรงนี้
ที่เกาะล้าน น้ำใสมาก
ใช่โอ้ยปลาเยอะมากเลยอะให้มันต่อตรีเล่นไหม
<laughs>
ไปแล้วเราพาไปดูตรงนู้นกัน ตอนแรกเราก็ไม่รู้นะว่าตรงนี้คือหาดเทียนนะใช่ปะ
เราไม่รู้
เออเจอเขาบอกว่านี่คือหาดเทียนเราก็คิดว่ามันจะต้องแบบว่าไปไปลงที่หาดตรงอื่นแต่ไม่ใช่ตรงนี้แหละ ปะ บอกเลยว่าน้ำทะเลใสมากเห็นตัวปลาเลยทุกคน อยากให้ทุกคนมานะช่วงนี้ช่วงเดือนพฤศจิกาเนาะเขาบอกว่าน้ำทะเลจะสวยมาก เราก็ว่ามันจริงสวยจริงๆได้เล่นน้ำไหมเราน่าจะต้องได้
A few moments later.
ไม่รู้จะจะเล่นก็เล่นแต่ว่าคงไม่เล่นหรอก
เล่น <laughs> เราต้องไป
เพิ่งจะมาถึงเอง
ใช่เราต้องไป ขี่รถเล่นรอบ เกาะนิดนึง
ไปไปที่ชายหาดหาดจอมเทียนกันปะ
ไป เลยเดินมาเดินตามมาตามมา ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ที่หาดเทียนแล้วนะเพื่อนๆน้ำใสมากตอนนี้เราก็นั่งอยู่ที่เตียงผ้าใบนะเมื่อกี้ลงไปเล่นน้ำอ่ะเย็นไหมเย็นอยู่นะ
เย็นน้ำเย็นใส
เออน้ำเย็นมาก
แจ๋วเลย
ใสแล้วก็เห็นตัวปลาเลยแต่ถ้าเกิดปลาเยอะๆต้องเป็น รอบๆตรงนู้น
ตรงสะพานที่เดินมาเป็นทางเชื่อม
ใช่ นั่นแหละเยอะมากเลยแล้วก็คนที่นี่หาดเทียนนี่ก็คนเยอะอยู่เหมือนกันนะ
อืม อืม
ก็มันที่นี่มันมีหลายหาดนะแต่เราเพิ่งจะมาหาดแรกนะแล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปหาดอื่นๆบ้างนะแต่ตอนนี้เราก็ขอ ไปชิมส้มตำที่เราสั่งมาก่อน เรามีส้มตำแล้วก็น้ำส้มด้วย
ยกสดได้ไหมเอ้ยยกกินได้ไหม
ยกโซนคืออะไรวะ
ยกกินยกยกอ้าหกอืมเละ
แล้วเออ
เละ
อุ้ยดูดิส้มตำอร่อยมากอ่ะ
อืม แซ่บปะสั่งพริกกี่เม็ดอ่ะ
อ่ะพริกแปดเม็ด
ใส่ปลาร้า
แน่นอนอยู่แล้ว
อืม
อือหือแซ่บมากเลย
อร่อยไหม
อร่อยมาก นี่ มาทะเลไม่กินส้มตำได้ไงต้องกิน ถ้ามาพักที่เกาะล้านอ่ะ เขามีแถมเตียงผ้าใบที่นี่ให้ด้วยนะหาดเทียนเราก็เลยได้นั่งฟรีไม่เสียตังค์
แต่ต้องจองของอะไร
ของชาลิตาหรือว่าสุขสบายก็ได้
ลิตา อืม บ้านสุขสบาย
สุขสบายรีสอร์ทก็ได้ มีมอเตอร์ไซค์ฟรีให้ให้หนึ่งคันด้วย
ให้หนึ่งคัน
ใช่
ตกหมึกที่นี่เขาตกหมึกน่าจะสองร้อยอ๋อสี่ร้อยถ้าครบวงจร
คนละสี่ร้อย เออ ตกหมึกสี่ร้อยแล้วก็ดำน้ำแล้วก็เล่นเครื่องเล่นบนทางน้ำอ่ะคนละสองร้อย
อืม
เออถ้าใครถ้าใครมาเนาะถ้าอยากเล่นกิจกรรมพวกนี้ก็ลองติดต่อตามที่พักที่เราไปพักดูก็แล้วกัน
อืม
เราจะเดินไปที่ทะเลกันก่อนไหมหรือว่าไงอ่ะไปเดินไปดูที่ทะเล
ไปไปดูไปดูทะเลน้ำใสๆกัน
พาไปดูทะเลน้ำใสมากเราจะพาไปดูนะพึ่งเขาเราแล้วน้ำเย็นด้วยนะตอนนี้พระอาทิตย์กำลังใกล้ตกดินแล้ว เร็วเร็วเร็วว้าว อุ้ยดูดิพระอาทิตย์ตกดินอะ feel ดีจังอะ แต่แต่ น้ำมันซัดแล้วมันก็ดูดลงไปด้วย โอ้ยทุกคน feel ดีมากเลยหาดอื่นเราก็ไม่รู้เนาะ ว่าว่ามันเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูแหละ ตอนนี้ก็ประมาณจะสี่โมงเย็นแล้วก็โอ้เปียกหมดเลยเห็นไหม เปียก เนี่ยใสอ่ะ คือใครไม่รู้จะไปที่ไหนนะ แนะนำแนะนำนี่เลยเกาะล้านนะ
เกาะล้าน
หาที่พักเอาเสาร์อาทิตย์นี่ชอบเต็ม
แต่อันนี้หาดหาดเทียนนี่ก็น้ำใสนะ น้ำใสมากเลย
ใช่ใสมาก
ช่วงนี้น้ำใส ก็อยากให้เพื่อนๆมาในช่วงเนี้ย ช่วงเดือน
พฤศจิกา
พฤศจิกาธันวา
ใช่ทุกที่น้ำจะใสหมดเลย
น้ำใส อืมดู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 น้ำดูน้ำดูน้ำทุกคน
โอ้ยสะท้อน
ทุกคนดูน้ำอือหือ น่าเล่นไหมแต่ว่า
พอเจอแสงแดดแล้วมันก็สะท้อนอยู่
พอดีพอดีไม่ได้เอาไอ้นี่มาไง
ชุดว่ายน้ำ
ไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมาอยู่ที่ห้อง ไม่ได้เอามากะแค่มาถ่ายวิว
ใช่เราไม่คิดว่ามันจะใสขนาดนี้เนาะ เล่นเยอะคนเล่นเยอะอุ้ยแดดดีมาดูแดดดิเปียกหมดแล้ว แต่ถ้าใครอยากมาเที่ยวก็เนี่ยก็ลองมาแวะหาดเทียนดูแล้วกันเนาะกิจกรรมเยอะ
แล้วใน ในในในเกาะล้านเนี่ยมันมีหลาย ๆ จุด หลาย ๆจุดให้เราได้ไปชมวิว
ใช่ ไปแวะ
ไปนะหลายหาดใช่ไหมหลายหลายหาดอยู่
ใช่หลายหาดมีประมาณหกห้าหกหาดได้มั้ง
อืม
ก็จริงๆแล้วถ้ามาก็อยากให้เที่ยวทุกหาดนะขี่มอเตอร์ไซค์รอบเกาะไปเลย ก็มันมันก็ได้อีก feel นึงเนาะได้อีก feel ของการแบบว่าเที่ยวรอบเกาะ
อืม
แต่วันนี้ปลื้มปริ่มกับน้ำทะเลมากจะเล่นแต่ก็เล่นได้เลยนะ
นะ
เล่นเลยไหม
แม่ตัวเองจะเล่นก็เล่นเลย
ไม่เอาอ่ะ
ถ้าตัวเองอยากเล่นก็เล่นเลย
แต่แต่มันเปลี่ยนไปครึ่งนึงแล้วนะ
เออ ถ้าตัวเองก็เล่นก็เล่นแล้วก็เดี๋ยวก็กลับที่พักไง
อุ้ยดูดิมันสะท้อนมากอ่ะ
อืม
ทุกคนอยากให้มา ก็ช่วงวันหยุดเนาะ ก็ happy กันไปก็เลือกแต่ละจุดแต่ละที่เที่ยวกันไปแหละ
เราถือว่าเรามาหยุดพักผ่อน
ใช่ไม่ต้องทำอะไรมากมาย
เจอน้ำใสๆอย่างนี้ก็สบายใจ
เล่นเล่นเล่นเพลินอ่ะแล้วไม่คันด้วยนะ
เนี่ย เออ
อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็เปลี่ยนที่แล้วนะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หาดแสม แล้วเราก็นั่งอยู่ที่คาเฟ่แสมชมพู ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะชมพูอีกแล้วนะ อยู่ริมชายหาด นั่งมองดูพระอาทิตย์ตกดินพร้อมกินอาหารอร่อยอร่อยขนมหวานฟินฟิน
กินอาหารกลางทะเล
ใช่ พระอาทิตย์ตกดินแล้วเราก็เลือกได้ที่นั่งแบบ เออร้อนมาก
อันนี้เป็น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 เบาะวี
<laughs> เบาะวี
เบาะวี
ไอพี ใช่ริมทะเล ก็เป็นคาเฟ่คาเฟ่หนึ่งเนาะบนเกาะล้านนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองแวะมาดูแล้วกันเนาะ นี่นี่ก็จะมีขนมหวานน้ำแล้วก็ มันก็มีหลากหลายนะส้มตำก็มีนะ
ตอนนี้ก็ประมาณสี่โมง แดดยังแรงอยู่เลย
เกือบจะห้าโมงแล้ว
ก็คือเหมาะเหมาะการอาบแดดอะ
ใช่ ดำดำแน่นอนพูดเลยดำ
ดำแน่นอน
ภายในร้านเขาก็จะมีเนี่ย เบาะสีชมพูแล้วก็มีวิวให้ถ่ายรูปเยอะมากเลยนะ แต่เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดู มา นี่เดี๋ยวจะพาไปดูนะ เรานี่ โอ้ยแดดแดดดีจุง นี่นะ โอ้ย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  อ่ะอันนี้ก็จะเป็นวิวทะเล นี่ก็จะมีภายในร้านของเขานะ ก็จะมีนี่เบาะชมพูเนาะ พักผ่อนชิลๆนะทุกคน บนเกาะไม่ใช่ว่าจะไม่มีคาเฟ่นะ คาเฟ่เยอะหลายที่อยู่ เมื่อกี้เราก็สั่งเป็นโรตีไปละ ไอติมโรตี เห็นไหม เนี่ยก็จะมีประมาณนี้แหละ คาเฟ่เขา เห็นปะโดดเด่นที่เป็นเบาะชมพู เขาเลยตั้งชื่อว่าแสมชมพู <laughs> ด้านหน้าของเราก็จะเป็น ชายหาด เห็นไหม ชายหาด แล้วก็ประดับไปด้วยสิ่งต่างๆมากมาย นี่นะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกดินเลย สวยมาก นะ เป็นไง พี่เขาร้อน
ร้อนนี่ครับ
พี่เขาร้อนมากเลย
ไม่ไม่ไม่เห็นหรอก
เนี่ย ไปเดี๋ยวเราดูวิวพระอาทิตย์ตกดิน โคตรยอดพระอาทิตย์กำลังตกดินเลย
กำลังนั่งรออาหาร
ป้าแอว โอ้ยแดด
อ้าวมาแล้วน้ำเปล่า
น้ำเปล่ามาแล้ว
อ่า ตอนนี้เราอยู่ร้านนี้ครับ หมึกเป็น วาซาบิ
อุ้ยแปดร้อยอ่ะ
ว้าว
กี่กี่กี่คนวะเนี่ย
ขอซื้อพันหนึ่งได้ไหม จะไปปล่อย อ๋อ สองคนกินสองคนด้วย
ที่สองคนด้วย ตอนนี้เราก็เปลี่ยนร้านแล้วนะ ครั้งที่แล้วเรามาอีกร้านหนึ่งครั้งนี้เราก็เปลี่ยนร้านมาร้านนี้นะ
ลองอีกร้านหนึ่ง
แต่ร้านนี้แบบ
ชื่อร้านชื่อร้าน
healthy มากเลย
เจแดงซีฟู้ดนะครับ เกาะล้าน
หมึกย่าง ตอนนี้เราซื้อไซส์อะไรนะ สี่ร้อย
ไซส์สี่ร้อย สี่ร้อยก็พอ เพราะว่ากินอยู่แค่สองคน นี่ จับมาแล้ว
ใช่
ทุกคน มาแล้ว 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 นี่มาแล้ว fish นี่
ตัวใหญ่มากอ่ะ
โจ๊ะ
อันนี้ตัดไอ้นั่นมันไปแล้วเหรอคะ ใช่ ตัดหมึกไปเอง
เส้นประสาท
ตัวใหญ่กว่าครั้งที่แล้วมากอ่ะ
ร้านใช่ ร้านเจ๊แดงซีฟู้ดเลยนะครับ
ใหญ่มาก ครั้งที่แล้วยังไม่ใหญ่ขนาดนี้เลยเนาะ
อืม
ฟินฟิน กินหมดปะ
หมดสิ
สี่ร้อยกินหมดไหม
เรียบร้อยอ่ะ เรียบร้อยอ่ะบอกเลย กินไปเรื่อยๆ จิบเบียร์ไปด้วย
ใช่
เอ้ย จิบแอลกอฮอล์ เอ้ย จิบเครื่องดื่มไปด้วย
จิบนมไปด้วย
อืม
โอ้ยมีตัวใหญ่ขายตัวใหญ่แปดร้อย
ตัวใหญ่ตัวเมื่อกี้ตัวแปดร้อยสุดสุด
แต่เราคงกินไม่หมดหรอก
ไม่หมดหรอกเราตัวแค่นี้พอสี่ร้อยพอ
สี่ร้อยนี่ก็เยอะอยู่นะ
คือไอไอตัวนั้นแปดร้อยได้นี่ประมาณไอไอตัวนี้ประมาณสี่ตัวได้เท่ากัน
ประมาณสามตัว
สามตัว
สามตัว
เพราะหมึกกระดองเนื้อมันหนามากเลย
อือฮึ
แต่ถ้าหนวดมันต้องย่างอย่างเดียวหมึกกระดอง
อืม
ใหญ่มาก
อันนี้หมึกอะไรคะ
อันนี้ปลาหอมค่ะ
หมึกหอม
เรียบร้อย ที่ร้านอีกทีครับ เจ๊แดงซีฟู้ดเกาะล้านนะครับ
ฟินฟินไปสั่งทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่พักของเราแล้วนะจ๊ะ ที่พักของเรานะมีกับข้าวอาหารเย็นให้เรากินด้วยอันแรกก็คือ
อืม
เหมือนปลาอินทรีอ่ะ
ปลา น่าจะเป็นปลาอินทรีทอดน้ำปลาน่าจะเออ
อ่าปลาอินทรีทอดน้ำปลานะ แล้วก็อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ อันนี้ยังร้อนอยู่เลยอันนี้ต้มยำรวมมิตร
นี่ต้มยำ มาร้อน
แล้วก็อันนี้ก็เป็น กะเพรา
ๆกะเพราทะเลกะเพราทะเล
กะเพรารวมมิตรเออ แล้วก็
นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นสามอย่างที่เขาให้เรามานะแล้วก็จะมีอันนี้ที่เราซื้อเองหอยแครง
สามอย่างอ่ะฮะ
แล้วก็กุ้ง
อ่ะฮะกุ้ง
แล้วก็อันนี้หมึกซาซิมิตัวนี้ใหญ่มาก
หมึกซาซิมิครับ
จะมีเครื่องปรุงเครื่องอะไรนะ
อืมน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอ่า
น้ำจิ้มมาให้
วาซาบิ วาซาบ อะไรอย่างนี้เออ
เออ
ก็เราวันนี้เราก็เที่ยวมากันทั้งวันแล้ว
ใช่ เที่ยวมาทางวันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม น้ำทะเลใส
อืม
ที่พักอ่ามีอาหารเช้าให้เราอาหารเย็นให้เราเออ่
เจ็บก็ฟินๆนะ ใช อันนี้ อืม
ครับแล้วก็บรรยากาศที่นี่ก็เงียบสงบครับเงียบสงบ
เงียบดีนะ เพราะว่าเขาเอาไปกินกันข้างนอก
อืม <laughs> เงียบสงบ ก็หิวแล้วนะครับเราวันนี้เรามามาทริปนี้เนี่ยวันนี้เราจะไม่กินหมูกระทะไม่กินบุฟเฟ่ต์เพราะว่าที่พักเนี่ยเขามีอาหารเย็นให้เรานะครับก็ยังไงก็ขอตัวไปกินก่อนแล้วก็
เออ ไม่กินบุฟเฟ่ต์ อ่านให้ ไปกินก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนเดี๋ยวก็คอยตามดูก่อนแล้วกันเนาะ
อ่า โอเค ไว้ติดตามว่าพรุ่งนี้เราจะพาไปที่ไหนเห็นเขาว่ามีมีที่หนึ่งที่น่าไป
ใช่ เกาะลับ
อ่าถ้ำลับถ้ำลับ
เออใช่ไหมมันเป็นถ้ำลับใช่ไหมบนเกาะล้านเราก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันมาที่นี่หลายรอบแล้วนะแต่ก็ยังไม่รู้เลยว่า
อ่า อ่า อืม เออ
มันมีถ้ำลับที่นี่ด้วย
อืม